หาโลโก้พูม่า สวัสดีครับ ผม My Mate Nate นะครับ วันนี้เรากลับมากับคลิปทดสอบความเร็วสายตาของคุณนะครับ ว่าคุณเก่งหรือเปล่านะครับสายตาคุณดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่เท่าไหร่ทุยสายตาคุณดีแค่ไหนนะครับกติกาของวันนี้มันง่ายมาก มันจะมีภาพขึ้นมา และคุณจะมีกี่วิไม่รู้สักสิบวิสิบห้าวิหรือยี่สิบวิมันแล้วแต่ความยากของภาพ ที่จะหาสิ่งที่อาจจะเป็นผิดปกติ หรือมันจะบอกเฉพาะต้องหาตัวละครคนนี้ แล้วเราจะเริ่มง่ายนะครับ แล้วมันจะค่อยๆยากขึ้นไปเรื่อยๆแต่ก็ว่าตอนแรกมันง่ายเกินไป อย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่า ช่วงหลังมันยากขึ้นนะครับ คนที่หาเกมทดสอบสายตานี้บอกผมว่ามันยากขึ้น แต่ผมยังไม่เคยดูอันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูด้วยกันนะครับ และสิ่งสุดท้ายก่อนเราเริ่ม อย่าลืมกดไลค์และสำคัญที่สุดกดติดตามช่อง YouTube My Mate Nate นะครับ และกดกระดิ่งด้วย เพราะคุณจะได้การแจ้งเตือนทุกวันตอนที่เราอัพคลิปใหม่นะครับ ภาพแรกเราต้องหา Deadpool นะครับ อู้อู้มันมีฮีโร่หลายคน Spider-Man Wolverine Magneto Thor ปุ่ม ผมเจอเขาแล้วนะครับ มีใครเจอหรือยัง เขาเป็นอย่างนี้ เฮ้ย หนึ่งสองสามเฉลย ข้างล่างนะครับ อืม ยากไหมครับ ง่ายไหมครับ อู้ เป็นดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ อืม อ่า ผมเจอแล้ว เหลือแค่เก้าวินะครับ อ่า ช่วงแรกง่ายจริงๆนะครับ เป็นยังไงบ้าง หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉลย ตรงนี้นี่เองนะครับ รอบนี้เราต้องหา Baymax นะครับ เป็นตัวละครสีขาวอวบๆ อู้ มนุษย์หิมะเยอะจัง อันนี้ผมรู้สึกว่าผมดู Frozen อยู่ Baymax อยู่ไหน อ่า ผมเจอแล้วนะครับ อู้ ช่วงแรกก็ไม่ยากเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับ ข้างบนซ้าย ปุ๊บ สุดยอด หาสิ่งที่ผิดปกติ โอเค ทุกอันคือเก้าโมงเช้า หรือสามทุ่ม สามทุ่ม บ้า โอเค สบาย เอ้า สบายขนาดนี้ไม่มีวันพลาดหรอก อืม อืม ผม ผมจะเต้น ผมจะเต้นจนถึงเวลามันหมด เออ สาม เออ สอง เออ หนึ่ง มา ตรงกลางนี่แหละนะครับ ตอนนี้มันกี่ กี่นาฬิกา สี่ ตีสี่หรือสี่โมงใช่ไหม Find Groot ต้นไม้ โอ้ อู้ นี่คือแบบต้นไม้จริงด้วย มันจะหา Groot อ่า เขาไม่ได้ยืนนะครับ เจอแล้ว ไม่ได้ยืน นี่เขานอนนะครับ เห็นไหมตรงนี้เฉลย สุดยอด หาสิ่งผิดปกติเหมือนเดิมนะครับ มันมีมือ high five high five นี่คือมือขวา มันน่าจะเป็นมือซ้ายไหม เฮ้ย ไม่เจอมือซ้าย มันคืออะไร มันจะต่างกันตรงไหน มันผิดปกติตรงไหน เอออ่า เจอแล้ว นิ้วมันเล็กกว่าคำเฉลยคำตอบ อ่า โทษทีโทษทีในคลิปนี้ เดี๋ยวขอหยุดแป๊บนึงนะครับก่อนเราดูภาพต่อไป ผมไม่รู้ผมควรจะพูดอะไรนอกจากเจอหรือยังอ่าผมเจอแล้ว โอเค ต่อไป ผมจะพูดอะไร ก็ขอโทษถ้าผมพูดซ้ำแบบใครเจอหรือยังยังไม่ได้เจอ อ่าเจอแล้ว อู้อู้อู้ผมจะพูดอะไร ไปต่อหา Darth Vader เอ้าชุด Darth Vader สีดำล้วนทำไมผมเห็นแต่สีขาว เออตาย สีขาวผมต้องการสีดำ อ่าเจอแล้วก็ไม่ใช่ดำรอบนี้ขาวขาวขาว เจอหรือยังตรงนี้แหละนะครับเฉลย เจอหรือยังเจอหรือยัง อู้อู้หาสิ่งผิด ผิดปกติเออ หมวกไหมหมวกหมวกดำหมวกดำหมวกดำ โอ้โหหมวกมันเหมือนกันหมดอะไรต่อสีของชุดไหม อ้ามันเหมือนกันหมด อ่านี่หายากอันนี้มันต่างกันตรงไหนมันมีอันหนึ่งที่ผิดปกติ no หาไม่ทัน อ้าวมันคืออะไร อ๋อเขาตั้งกันตรงปากกับตา คนนี้เขาไม่ได้อ้าปากนี้เขาแค่ยิ้ม Find Deadpool อู้รอบนี้ทุกคนดูเหมือนอะผมเจอตั้งแต่วินาทีที่สองเลย อ่า เพราะว่าตอนนี้มันเป็นตุ๊กตามันดูเหมือนตุ๊กตาหมีแต่มันมี คนหนึ่งที่ไม่มีหู ก็นั่นแหละรอบนี้ผมเจอง่ายมากแต่คนที่บ้านอาจจะเจอไม่ไม่ง่ายนะ เขาอยู่ตรงนี้แหละนะครับทางซ้าย วู้ วู้ผิดปกติเหมือนเดิมคู่เรามีผู้ชายผู้หญิงแดงกับฟ้ามันน่าจะต่างกันตรงที่สีมั้ง แดงขวาฟ้าซ้ายแดงขวาแดงขวาแดง แดงขวาแดงขวาแดง อ๋อตายมันไม่ใช่สีมันคืออะไรมันไม่จับมือไหมอ๋อนี่ยากนี่ยากนี่ยาก no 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 เดี๋ยว หยุดก่อนวินาทีสุดท้ายผมอยากหานี่ให้ได้ก่อนเวลามันหมด โอ้นี่ยากจัง อ่ะช่างมันปล่อยมันไปต่อคำตอบอยู่ที่ไหน อ๋อมันเป็นผู้หญิงสองคน แต่เขา เขาใส่เสื้อสีเดียวกันกับคนอื่นก็เลยมันดูยาก มันต่างกันแค่ผมอย่างเดียว โอ้ Find Dave โอ้นี่ยากมันมีหลายคน ให้ดูตาของเขาตากว้างไม่ยิ้มอะไรเลย ตัวสูง อู้หู อันนี้ยากให้ตายให้ตายให้ตาย No no ผมไม่ทัน No อ้าวเขาอยู่ทางขวาผมหาเขาไม่ทัน หาสิ่งผิดปกตินะครับ เรามีมือแบบนี้ อาจจะมีอันที่แยกไหม อะไรผิดปกติ อะไรผิดปกติ อ่า เจอแล้ว อันนี้มันผิดปกติตรงผิวของมือนะครับ มันจะดำขึ้น หรือดำลง ภาษาไทยผมพูดว่าอะไร มันดำกว่า เอาเอาดำกว่าใช่ไหมมันดำกว่า อ่า ข้างล่างนะครับ ตรงนี้แหละ ที่นี้ผมหาเจอได้ yes yes หาโปเกมอนแกรมโบอู้มันแค่เงาอย่างเดียว อู้นี่ยาก เงาเขาเป็นยังไง หูใหญ่สองอัน เออนี่ยากผมหาไม่เจอหูใหญ่สองอัน หูใหญ่หูใหญ่หูใหญ่ no ผมไม่ทันเฉลยมันอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่ไหนอ้าฮะ เขาอยู่ทางขวา อันนี้หายากมาก ถ้าคุณไม่รู้แบบส่งของโปเกมอนคนนั้นก็มันจะ มันยากขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆ อีโมจิตกใจ อาจจะมีอันที่ฟันหายไหม ฟันหายไหม มีฟันไหม อ่า อ่าเจอแล้ว เออ ฟันหายถูก แต่คิ้วก็มันจะดูคล้ายๆกันก็ถ้าคุณมองเร็วก็มองไม่เห็นหรอก อ่า ทางซ้ายตรงนี้นะครับ มันยิ้มอันนี้มันตกใจแบบ โอ้ หาตูดอันนี้โลโก้ลักษณะแบทแมนแล้วตูดมันจะเป็นยังไง อ่า โอ้ <laughs> เจอแล้ว ใช่ครับ มันเป็นตูด <laughs> เออนี่ตลก อันนี้ครีเอทีฟเนาะ มันดูคล้ายๆกัน เออ ข้างหลังเห็นไหม เออ มันเป็นตูดเลย สะโพกใหญ่ เอวเล็ก <laughs> create มากเมื่อกี้แบทแมน หาสิ่งผิดปกติ อู้นักบินนักบินนักบิน มันจะตั้งกันตรงไหน หมวกไหม หมวกสัญลักษณ์หมวกไหมอ่า เดี๋ยวไม่ต้องคิดอะไรแค่มอง ทำไมมันดูเหมือนกันหมด อืม เหมือนกันหมดอีสามสอง เจอแล้ว โอ้วินาทีสุดท้าย มันเป็นผู้หญิงนะครับ โอ้ เขามีผมยาว ถ้าก็ว่าไม่มีผมตรงนั้นมันจะมองไม่ออกเลย หาโล่ของแคปตันอเมริกา โอ้ โอเค อ่า ข้างในดาวห้าแดงแล้วก็นำเงินตรงกลาง อู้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 นี่ยาก อันนั้นถูกไหม ไม่ถูก อ๋อสีเดียวกันแต่ดาวข้างในก็หกอันที่อ่ะเจอแล้ว ตอนที่มันถึงศูนย์ผมเจอแล้ว yes เมื่อกี้ยากเพราะว่า มันจะมีอันที่แบบลายเดียวกันเป๊ะแต่ดาวตรงกลางมันมีหกจุดไม่ใช่ห้าจุดแบบอู้ ผมดีใจผมเจอแล้ว ต่อหาสิ่งผิดปกติอ่ะเจอแล้วโอ้โห อันนี้ผมเจอตั้งแต่แรกเลยนะครับอู้อู้ทำไมผมเก่งจังนะรู้สึกพิเศษที่ผมเจอได้เร็วขนาดนี้อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะโอ้โอ้มันไม่ใช่กระต่ายนะครับอันที่ผิดปกติคือผมช่วยหนูคุณมีสองวิหนึ่งวิคำตอบ ข้างบนนะครับ เจอหรือยังหาโลโก้พูม่า โอ้โอ้โอ้กลับหลังแล้วนี่เสือดำกลับหลังกลับหลังนี่มันกลับหลังเพราะเสือดำตายหรือเปล่า อ่าผมเจออันที่ไม่ได้กลับหลังนะครับ พูม่าที่เหลือคือโคม่า <laughs> โคม่าคือแบบ เฉลยตรงนี้แหละ โอเคหาสิ่งผิดปกติฮึบฮึบฮึบหัวใจมันจะผิดปกติตรงไหนสีไหม อ๋อ อ่าโอเคเจอแล้วมันไม่ใช่สีนะครับมันไม่ผิดปกติตรงสีเพราะว่ามันเป็นหัวใจที่ อกหักนะครับ นิดนึงมัน นิดนึงเฉลยคือแปบข้างล่างสุดนะครับข้างล่างสุดเลย หาโลโก้ของเป๊ปซี่อู้อู้อู้ แดงข้างบนฟ้าข้างล่าง เอาเอาทุกอันมันมีเส้น อันไหนไม่มีเส้นตรงกลางอ่ะเจอแล้ววู้เหลือแค่สองวิเอง อยู่ข้างบนขวานะครับอืมอันนี้มันต่างกันเพียงแค่มันมีแบบเส้นสีฟ้านิดเดียวเอง มนุษย์หิมะมนุษย์หิมะมันต่างกันตรงไหนจมูกไม้รอยยิ้มกระดุมเสื้อ มันจะต่างกันตรงไหนไอ้กระดุมมันเหมือนกันหมดสองทุกตัวตาหมวกโอ้ อันนี้ยากอันนี้ยากเอ้ยผมหาไม่เจอ หาไม่เจอเลย อ๋อมันอยู่ที่ไหน อ๋ออ๋อ อ๋อมันไม่มีหิมะข้างหลัง นี่ผมตั้งใจจะมองตรงตาตรงรอยยิ้มตรงกระดุมแต่ว่า มันแค่ไม่มีอะไรข้างหลังเอ้ยหา King Pig โอ้ อู้อ้าวผมเจอ yes อันนี้ผมเจอ อันนี้ดูยากมากแต่ทำไมผมเจอ ความโชคดีละกัน คือสายตาผมไม่ดีหรอก นี่แหละเขาอยู่ข้างล่างด้านซ้ายนะครับปิ้ง อู้ทำไมอันนี้ดูยากมากแต่ผมเจอง่าย แต่อันที่ดูง่ายผมเจอยาก โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง คุณตอบถูกทุกข้อไหม หรือคุณผิดบ้าง ผมครับ รอบนี้ไม่ถูกทุกข้อเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าว่าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง My Mate Nate และเราจะเจอกันใหม่กับคลิปพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะว่าผมตั้งใจจะอัพคลิปทุกวันให้แฟนคลับดูนะครับ หรืออันนี้ถามหน่อย ไม่รู้ใครดูดูจบหรือยัง คุณชอบที่ผมอัพคลิปทุกวันไหม หรือคิดว่าผมคงจะทำน้อยลงสักอาทิตย์ละสองหรือสามคลิปไหม หรือชอบทุกวันก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ข้างล่าง แต่สำหรับวันนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ